สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
และขณะนี้เรากำลังอยู่ที่
ลานอเนกประสงค์หรือว่าลานรวมพลกองทัพภาคที่สองนั่นเองค่ะซึ่งนะคะลานแห่งนี้เนี่ยนะคะก็ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านข้างกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ลานอเนกประสงค์แห่งนี้ก็เป็นดำริของท่านพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองท่านปัจจุบันนะครับได้มีดำริให้จัดสร้างลานรวมพลแห่งนี้จะเห็นได้ว่าในขณะนี้ข้างหลังของเราครับเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ ด้านหลังของเรานี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆหลังเลิกงานแล้วค่ะนะคะก็ได้มีนะคะกำลังพลและครอบครัวค่ะมาใช้ลานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าเล่นกีฬาค่ะด้านหลังเนี่ยกำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็เป็นไปตามนโยบายนะครับได้ส่งเสริมให้กำลังพลเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับสำหรับรูปแบบในการออกแบบนะครับเป็นแบบไทยประยุกต์ที่มีลักษณะออกเป็นสามมุกอยู่ด้วยกันนั่นก็หมายถึงชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านั่นเองครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็ยังได้แรงบันดาลใจจากดอกพิกุลสีทองซึ่งนะคะเป็นลายที่อยู่บนผ้าสบายของท่านท้าวสุรนารีหรือว่าคุณย่าโมของเรานั่นเองค่ะ
ก็เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ ครับและหลังจากนี้เราจะไปดูกันครับว่าในลานอเนกประสงค์ของเรานั้นมีกิจกรรมอะไรที่กำลังพลและก็ครอบครัวมาใช้บริการกันบ้างไปดูกันครับ
ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆนะคะกำลังพลกองทัพภาคที่สองนี่เองค่ะเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่านะคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะที่ท่านแม่ทัพนะคะได้สร้างลานรวมพลแห่งนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีแล้วก็เพลิดเพลินค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะ ที่แม่ทัพได้สร้างลานอเนกประสงค์ให้พวกเรามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ก็พวกเราก็นำเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นค่ะ ก็รู้สึกพื้นเรียบดีค่ะ แล้วก็ไม่ได้แค่ออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดว่ากำลังพลที่เลิกงานแล้วหลังจากเลิกงานเนี่ยว่างไม่รู้จะไปไหนให้มาออกกำลังกายที่ลานอเนกประสงค์ได้ หรือเล่นดนตรีด้านหลังอย่างนี้ค่ะเอามาเล่นได้ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่านอกเหนือจากการออกกำลังกายนะคะเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะให้กับกำลังพลแล้วนะคะเราก็ยังมีสำหรับนักดนตรีด้วยนะคะบางท่านบอกว่าอยากจะมาขับกล่อมเสียงดนตรีนะคะให้กับ ผู้ฟังนะคะได้ฟังกันนะคะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ค่ะที่ลานรวมพลแห่งนี้ค่ะ
ครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่ สอง ก็ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ สาม ณ ลานอเนกประสงค์แห่งนี้ด้วยนะครับ